จริงแล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดไม่ใช่ของวันนี้แต่ว่าของช่วงนี้เลยก็คือเรื่องของสำนักงานประกันสังคม
อืม
กองทุนประกันสังคมประกันสังคมผู้ประกันตนทุกคนก่อนว่าเมื่อวันศุกร์เราอัดไปเทปหนึ่ง
อา
แต่ไม่ได้ on เพราะว่าพอกำลังจะตัดแล้วจะ on ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์อะเหตุการณ์แม่งพลิกผันเต็มไปหมดเลยมีเรื่องอัปเดตเต็มไปหมดก็เลยไม่ได้ปล่อยเทปประกันสังคมที่เราอัดไว้เมื่อวันศุกร์ทิ้งทั้งเทป
อืม มาเทปนี้แทน
มาเทปนี้แทนแล้วก็เป็นตอนอัปเดตจริงๆแล้วอ่ะจะเรียกว่าอัปเดตได้ไหมมันก็ไม่เชิงเพราะว่าหลายๆเรื่องที่เอามาคุยกันนะวันนี้มันเป็นเรื่องที่ประกันสังคมก้าวหน้ารวมทั้งอนุกรรมการตรวจสอบงบประกันสังคมเนี่ยเขาพูดมาเป็นปีๆแล้วอ่ะเป็นเรื่องที่เรามักจะเห็นหน้ารักชนกศรีนอกเรามักจะเห็นหน้าสหัสวัตรคุ้มคงเห็นหน้าอาจารย์สัทธารามเห็นหน้าหลายๆคนออกมาพูดเรื่องกองทุนประกันสังคมถูกเอาไปใช้ในทางที่ควรจะต้องถูกตั้งคำถาม
อืม
แต่ว่าวันนี้ที่เรามาหยิบเรื่องนี้พูดกันเพราะว่าพี่ยุทธสรยุทธของพวกเราซัดประกันสังคมตลอดช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ทุกเช้าเหรอ?
ตอนเช้าก็ว่า
อืม
ใน Facebook แกกรรมกรข่าวแกแกโพสต์เรื่องประกันสังคมอ่ะประมาณแบบ สามสี่ โพสต์เราเว้นด้วยข่าวอื่นแล้วก็ประกันสังคมต่อมีบางเพจดราม่าดิกบอกว่ามึงเฮียสรยุทธ์แกโพสต์เรื่องประกันสังคมไปประมาณเกือบร้อย
<chuckles>
<laughs> เมื่อเช้าเว้ยตั้งแต่แบบ แปดโมงครึ่งเปิดรายการกรรมกรข่าวมาจนถึง สิบโมงครึ่งประกันสังคมอย่างเดียวรัวๆเลยซึ่งในฐานะที่เราเป็นผู้ประกันตนเราฟังเรารู้สึกว่าแต่ละเรื่องที่นั่งฟังพี่ยุทธเอามารวบรวมทั้งที่มันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วนะเป็นเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นเคยถูกพูดถึงอยู่แล้วแต่พอมาอ่านต่อๆกันโหมือมันสั่นไปหมดเลย
อืม
มันโกรธอ่ะคือบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยเราอยากให้คนที่เป็นผู้ประกันตนคนที่เนี่ยเงินเดือนกำลังจะออกเห็นเงินของตัวเองถูกหักออกไปทุกเดือนเจ็ดร้อยห้าสิบเดือนนี้เริ่มแล้วแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอยากให้ลองฟังเรื่องเนี้ยแล้วลองคิดในแง่ของการที่มันเป็นผลประโยชน์ของเราก็ได้
มันก็คือเงินเราอะแหละที่เสียไป
ถูกต้อง โดยที่แบบอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็นเรื่องการเมืองใครจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
อืม
เอาแค่เรื่องผลประโยชน์ของคุณก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเราไม่ปฏิเสธด้วยว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวเราไม่ปฏิเสธแต่เดี๋ยวเราจะพูดท้ายคลิปเอาเรื่องของประกันสังคมก่อนสาเหตุที่พิยุทธ์ซัดประกันสังคมแบบต่อเนื่องเพราะว่ามันมีแชทไลน์หลุดออกมาจากกลุ่มไลน์ของบอร์ดประกันสังคมไอ้ที่เราเคยพูดกันไปหลายๆรอบที่มันจะมีบอร์ดลูกจ้างบอร์ดฝั่งนายจ้างแล้วก็บอร์ดฝั่งราชการมันมีกลุ่มไลน์ที่แบบเขาให้กำลังใจกันในนั้นเหมือนกับว่าพอช่วงนี้ข่าวประกันสังคมมันเยอะเขาก็ให้กำลังใจกันว่าเฮ้ยอย่าเสียกำลังใจนะครับไม่ใช่ฝั่งลูกจ้างให้กำลังใจกันนะฝั่งราชการเนี่ยเขาให้กำลังใจกันหรือว่าอย่าเสียกำลังใจนะครับเนี่ยเราทำเต็มที่แล้วมันมี
อืม อืม
keyword อันนึงที่บอกว่าเนี่ยสื่ออย่างสรยุทธ์ที่มันอ่านข่าวทุกวี่ทั้งวันอยากให้จำใส่กะโหลกไว้เลยว่ากองทุนประกันสังคมทำกำไรได้ถึง แปดหมื่น ล้านเช็ดเข้
Mention ถึงอะ
เออพี่ยุทธแม่งไม่เห็นถึงบุญคุณนี้เขาบอกให้จำใส่กะโหลกไว้เลยว่าได้กำไรถึง แปดหมื่น ล้านฟังงี้รู้สึกดีไหม
เงินใคร
อันดับแรกเงินใครอันดับสองคือก่อนที่จะบอกว่าเงิน แปดหมื่น ล้านเป็นบุญคุณขนาดไหนมึงไปดูเงินต้นก่อนกองทุนประกันสังคมเงินต้น สองจุดเก้า ล้านล้านบาทได้กำไร แปดหมื่น ล้านคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อโต สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีมึงเอาเงินไปลงทุนแล้วได้กำไรแทบจะไม่ชนะเงินเฟ้อถ้าสงสัยว่ากำไรมันโตน้อยแค่ไหนบัญชีฝากประจำถ้าสมมติว่าเราไปทำบัญชีฝากประจำใช่ไหมที่เป็นดอกเบี้ยสูงอ่ะแม่งได้ประมาณ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ธนาคารหรือถ้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่เป็นแบบพันธบัตรความเสี่ยงต่ำสุดๆอ่ะแม่งก็โตประมาณเนี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ กองทุนประกันสังคมเอาเงินเราไปลงทุนเสี่ยงสูงด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าเสี่ยงสูงยังไงไปลงทุนแต่ละอย่างแม่งโตมาประมาณแบบ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ จากเงินต้น สอ องจุดเก้า ล้านล้านบาทไม่ได้กำไร แปดหมื่น ล้านแล้วมาทวงบุญคุณให้จำใส่กะโหลกทุกคนลองคิดอย่างนี้นะถ้าสมมติว่ามีคนบังคับเก็บเงินคุณทุกเดือนแล้วไอ้เงินที่คุณถูกเก็บไปอ่ะมันไม่ใช่เงินแค่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไม่ใช่แค่เจ็ดร้อยห้าสิบ บางทีเราอาจจะนึกว่าเอ้ยเราเสียเงินแค่แปดร้อยกว่าบาทไปแล้วก็บาทแล้วต้องไปหักอะไรต่างๆมันไม่ใช่แค่แปดร้อยกว่าบาทเว้ยเพราะว่าสมมติว่าเดือนนี้ใช่ไหมเราถูกหักแปดเจ็ดห้าใช่ไหมแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนายจ้างก็ถูกหักด้วยยอดเนี้ยเหมือนเราแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทซึ่งไอ้แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนายจ้างจ่ายให้ใครจ่ายให้เรานะเว้ย
อืม อืม
เท่ากับว่าเงินที่ออกจากบริษัทไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วรัฐต้องจ่ายให้เพิ่มอีกนะมันจะต้องเป็นสามก้อนนะเพราะฉะนั้นแต่ละเดือนที่เงินที่เป็นของเราถูกหักเข้าประกันสังคมไปที่เป็นชื่อเราอะแม่งคือ
อืม
สองพัน กว่าบาททุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วไม่ส่งก็ไม่ได้ผิดกฎหมายถ้าไม่ส่งนายจ้างก็ผิดกฎหมายเงินก้อนเนี่ยทั้งก้อนเขาบอกว่ามึงต้องจ่ายกูทุกเดือนเพื่อที่ว่ากูจะเอาไปลงทุนแล้วได้กำไรเท่าไหร่อ่ะมันจะเป็นเงินบำนาญของมึงในตอนสุดท้ายอายุห้าสิบห้าปีแล้วถ้าเจ็บป่วยมากูจะ provide การรักษาให้อ่ะฟังดูมันก็ดูดีแต่ว่าไอ้เงินที่เอาไปลงทุนนั้นน่ะเขาไม่บอกมึงว่ามึงเอาไปลงทุนกับอะไรบ้างไม่เคยรู้เลยส่งประกันสังคมมาเป็นสิบ สิบปีไม่เคยรู้เลยจนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาถึงรู้ว่าไอ้เงินที่เขาสมทบไปอ่ะเอาไปซื้อตึกตึกสกายนายที่เขาปรากฏชื่อเป็นข่าวกันหลายคนอาจจะแบบเห็นผ่านๆไม่ได้รู้รายละเอียดไอ้ตึกสกายนายย่านพระรามเก้าตรงเนี้ยมีการประเมินว่าราคามูลค่าตึกทั้งตึกเนี่ย สามพัน ล้านบาท
อืม
กองทุนประกันสังคมเอาไปซื้อมาซื้อทั้งตึกเลยในราคา หกพันเก้าร้อย ล้านบาทแพงกว่าราคาประเมินสองเท่าคำถามคือซื้อทำไม
ใช่ซื้อทำอะไร
เนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าซื้อทำไมสมมุติบอกว่าเอ้ยก็นี่ไงซื้อมาเก็งกำไรเขาอาจจะปล่อยเช่าได้ทำกำไรเรื่องต่างมึงซื้อแพงกว่าราคาประเมินสองเท่ามึงจะทำกำไรอะไรมันมีนักลงทุนอสังหาที่ไหนเขาทำธุรกิจแบบนี้กันไหมว่ากันไป
อืมอืมอืม
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทเอาไปทำปฏิทินทุกปีทำปฏิทินแจกทุกวันนี้กูยังไม่เคยได้เลย
ไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็นด้วยอาจจะมีอาจจะมีคนได้เราเราแบบไม่ได้ปรักปรำว่าเขาไม่ได้ทำจริงเขาทำจริงแต่มันควรจะมูลค่าขนาดนี้ไหมอันนี้เรื่องเก่าถ้าเรื่องใหม่ล่าสุดเลยนะเรื่อง
เออ
ที ยู Dome ที ยู Dome คืออะไร ที ยู Dome คืออาคารหอพักที่อยู่ใกล้มอธรรมศาสตร์
อืม
กองทุนประกันสังคมไปถือหุ้นในอาคารอสังหาของ ที ยู Dome เนี่ยตอนที่เริ่มต้นเลยนะมูลค่าประมาณแปดร้อยล้านประกันสังคมไปถือหุ้น เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงต้องอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขนาดนั้นถือหุ้นเยอะขนาดนี้แล้วปัจจุบันไอ้ ที ยู Dome เนี่ยก่อสร้างมาถูกทิ้งร้างบางส่วนมูลค่าประเมินล่าสุดจากแปดร้อยล้านตีราคาล่าสุดต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านคือขาดทุนไปแล้ว
อืม
เกือบแปดเท่าแล้วสัญญาเช่าระยะสามสิบปีกำลังจะหมดในปีสองพันสามสิบแปดทำให้คนแบบตั้งคำถามว่าไอ้ตึกสกายไนน์ยังไม่ได้คำตอบมาเจอว่าตึก ที ยู Dome เนี่ยไปลงทุนเยอะขนาดนี้แล้วขาดทุนเละเทะมีเรื่องหุ้นหุ้น อี เอ หุ้นพลังงานชื่อดังหุ้น อี เอ เนี่ยเป็นหุ้นที่จริงๆแล้วณเวลาย้อนกลับไปตอนที่หุ้นมันกำลังพีคๆมันเป็นหุ้นที่โอ้โหหลายคนแบบสนใจมากแล้วก็แห่เข้าไปซื้อกันซึ่งคนที่ถือหุ้น อี เอ จำนวนมากคือกองทุนประกันสังคมของไทยไปถือหุ้นด้วยมูลค่าเริ่มต้นแปดร้อยหกสิบหกล้านบาทแล้วล่าสุดในเวลาต่อมาหุ้น อี เอ เนี่ยมีข่าวฉาวก็คือผู้บริหารมีการทุจริตทำให้มูลค่าหุ้นอ่ะตุกๆๆลงมาบริษัทใหญ่ๆเขาเป็นบริษัทที่ถือหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นเขาจะต้องรีบออกมาเคลื่อนไหวเพื่อให้ความเชื่อมั่นของบริษัทเขายังคงอยู่ว่าเฮ้ยบริษัทเราไม่ไม่ได้ถือ
อืม
อี เอ นะหรือบริษัทไหนที่เกี่ยวข้องกับ อี เอ อาจจะต้องออกมาแถลงด่วนว่าเฮ้ยบริษัทเราถือ อี เอ นะแต่ถือแค่นิดเดียวแล้วก็จัดการได้ทุกคนไม่ต้องห่วงเราจะไม่มีปัญหาพ่วงไปด้วยแน่นอนไอ้เรื่องนี้ผ่านมาหลายปีเพิ่งมารู้ว่าประกันสังคมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน อี เอ ถือซะเยอะเลยแล้วจากมูลค่าเริ่มต้นแปดร้อยหกสิบหกล้านบาทปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่สิบสี่ล้านบาทขาดทุนไปแปดร้อยห้าสิบกว่าล้านได้อย่างไร
โอ้
โดยที่ไม่มีใครออกมาบอกสักคำว่าเคยไปซื้อแล้วขาดทุนขนาดนี้ใครเป็นคนลงทุนอะไรต่างๆเงินต่างๆที่มึงถูกหักทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนมีคนเอาไปลงทุนให้แล้วขาดทุนเละเทะขนาดเนี้ยโดยที่ไม่เคยมีใครจะต้องออกมารับผิดชอบเลยแล้วจะไม่ให้เราโกรธได้ยังไงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแต่มึงจะมาพูดอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นะเงินเนี้ยมันก็ถูกเอาไปใช้เป็นสิทธิในการรักษาพยาบาลนะเว้ยมึงเจ็บป่วยมามึงก็ใช้สิทธิประกันสังคมได้สมมุติว่าไม่มีประกันสังคมกูก็ใช้สิทธิบัตรทองซึ่งสิทธิบัตรทองอ่ะแม่งครอบคลุมกว่ารู้หรือไม่ว่าประกันสังคมเอาไปใช้รักษาพยาบาลไม่ครอบคลุมเท่ากับบัตรทอง
อืม อืม
ทำไมนี่คือเงินที่แบบเอกชนหักให้คุณไปใช้ลงทุนด้วยนะแล้วยังไม่รวมถึงเงินบำนาญที่แบบเราเคยคุยกันเรื่องสูตรแคร์ที่บอกว่าสุดท้ายในบั้นปลายชีวิตอ่ะเขายังแบบไปคิดสูตรที่บอกว่าคิดสูตรแค่ห้าปีย้อนหลังไม่คิดทั้งชีวิตอ่ะทำงานมาสามสิบปีคำนวณแค่จากเงินเดือนสุดท้ายในห้าปีสุดท้ายแล้วมันยุติธรรมตรงไหนสุดท้ายแล้วมึงทำงานมาทั้งชีวิตมึงได้เงินบำนาญเดือนละประมาณแม็กซิมัมแบบคำนวณได้สูงสุดเลยเกษียณแล้วอ่ะได้เงินรายเดือนเงินบำนาญแค่ประมาณ
อืม
สี่ถึงห้าพัน บาททุกเดือน
จนถึงตอนนั้นก็ไม่น่าจะมีใช้พออะ
อืม อ๋อแล้วยังมีเรื่องที่ผู้บริหารระดับสูงของบอร์ดประกันสังคมชอบไปดูงานต่างประเทศเหลือเกินประเทศฝั่งตะวันตกประเทศยุโรปประเทศอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นแล้วก็แบบในโครงการประจำปีจะมีการลงงบไว้เลยว่าปีนี้จะไปไหนบ้างอนุไหนจะไปดูงานที่ไหนบ้างซึ่งมีการเอางบมากางอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เคยคุยกันแล้วผู้บริหารระดับสูงของบอร์ดประกันสังคมบิน First Class ในชีวิตผู้ประกันตนทั้งประเทศไทยเนี่ยกูถามหน่อยว่ามีใครบ้างที่เป็นผู้ประกันตนแล้วได้บิน First Class มีถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหม
อืม
ตั๋วบิน First Class กูให้ทายว่าเขาลงงบไว้เท่าไหร่
สองแสนมา
ห้าแสนสองหมื่น บาทผู้บริหารคนที่เป็นผู้บริหารระดับรองลงมานั่ง business class แสนกว่าบาทไปดูงานพี่ยุทธตอนแรกอ่ะกูจำได้ว่าหลายเดือนก่อนที่พี่ยุทธอ่านข่าวเนี่ยก็อ่านตามปกติที่เนื้อหาข่าวมีแต่ว่าวันเนี้ยเมื่อเช้าเนี่ยแกพูดเรื่องนี้อีกรอบและแกบอกว่าแกมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งคือในตารางที่มันเขียนโครงการมันจะเขียนเลยว่าไอไปดูงานประเทศเนี้ยวันไหนจะเข้าพบใครบ้างวันไหนจะดูงานกับบริษัทไหนบ้างซึ่งมันจะเขียนไว้หลวมๆเว้ยมันจะไม่เห็นนะแล้วจะมีบางวันที่เขียนว่าประชุมสรุปงานสมมติว่าเป็นทริปอเมริกาใช่ไหมวันแรกอาจจะแบบเข้าพบท่านทูตคุยกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมในอเมริกาวันที่สองอ่ะเขียนว่าประชุมสรุปงานทั้งวันไปประชุมที่อเมริกาทั้งวันประชุมกันเองอ่ะพี่ยุทธบอกว่าไปได้ตารางอันใหม่มาเป็นตารางละเอียดที่ได้จากคนที่พาไปอ่ะคือเป็นตารางที่รู้ส่งกันเองเฉพาะคนที่ไปมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ตารางงานมันเป็นตารางเที่ยวเพราะมันระบุสถานที่ท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้าที่สำคัญแบบช่วง
อืมอืม อืมอืม
shopping time อะไรต่างๆมันมีละเอียดอันนี้เดี๋ยววันสองวันนี้แกบอกเดี๋ยวจะเอามาเปิดนี่คือเงินที่เราส่งสมทบไปแล้วคนที่เข้าไปบริหารจัดการผลประโยชน์ของเราเข้าไปทำสิ่งเหล่านี้แล้วมีคนถามว่าเอ้ยเขาไปดูงานเขาอาจจะเอามาพัฒนากองทุนของบ้านเราก็ได้นะไม่จริงครับเพราะว่าถ้าพัฒนามันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าใกล้ๆบ้านเรามันมีให้เห็นเว้ยตัวอย่างกองทุนประกันสังคมของมาเลเซียอันเนี้ยคือมึงไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบิน first class ไปไหนไกลเลยเพราะว่ากองทุนของมาเลเซียเติบโตโดยเฉลี่ย สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเอาแบบผลประโยชน์ของคนมาเลเซียหลังจากที่เกษียณแล้วได้เงินคือเขาตั้งเป้านะไอกองทุนอันนี้ของมาเลเซียนะเดี๋ยวจะไปบอกรายละเอียดว่ามีอะไรไอกองทุนระบบประกันสังคมของมาเลเซียถูกยกย่องว่าเป็นกองทุนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็โปร่งใสที่สุดแห่งหนึ่งของโลกความตั้งใจของเขาอ่ะมันคือการที่จะทำให้คนมาเลเซียที่เกษียณอายุจากการทำงานตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีตั้งเป้าว่าอยากให้ทุกคนมีเงินเก็บเงินออมประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทต่อคนแต่พอทำจริงแล้วว่ามันไม่ได้ตามนี้เว้ยเพราะว่าคนที่เกษียณน่ะเขาได้ประมาณสามจุดแปด
ได้มากกว่าเหรอ
ถึง เจ็ดจุดหก ล้านบาทต่อคน
ขึ้นมาเท่าตัวก็อืม
อืม เขาทำได้ยังไง คือระบบประกันสังคมของมาเลเซียมันมีเพจหนึ่งต้องให้เครดิต Reporter Journey เขาไปสรุปสาระสำคัญของเรื่องนี้มา แล้วมันน่าสนใจมากเพราะว่ากองทุนของมาเลเซียเนี่ยแยกก้อนออกจากกันชัดเจน ของบ้านเราส่งไปทั้งก้อน มันดูแลทั้งเรื่องบำนาญ ดูแลทั้งเรื่องรักษาพยาบาลอะไรต่างๆถูกไหมแต่ของมาเลเซียมันแยกก้อนออกจากกัน ก้อนแรกคือเป็นก้อนที่ดูแลเรื่องเจ็บป่วยอุบัติเหตุทุพพลภาพว่างงาน อันนี้คล้ายกับประกันสังคมแล้วก็กองทุนเงินทดแทนของไทย อันนี้จะดูแลเรื่องสิทธิค่ารักษาพยาบาลต่างๆ เรื่องเจ็บป่วยหรือถ้ากรณีตกงานจะมีเงินชดเชยให้อะไรต่างๆอะไรเงี้ย อันนี้แยกเป็นก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งอ่ะเป็นเหมือนเงินสะสมเงินออมสำหรับวัยเกษียณ อันนี้จะคล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม
ที่บริษัทเอกชนส่วนใหญ่มีไออันนี้แหละที่เป็นเหมือนลักษณะบังคับที่ทุกคนที่ทำงานแล้วอยู่ในระบบอันนี้จะถูกบังคับหักจากเงินเดือนทุกเดือนเดือนละไม่น้อยนะเว้ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเอาจริงๆมันดูเยอะสมมุติว่าเราได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งสองพันห้าร้อยถูกหักเข้ากองทุนไปแล้วนะเหลือเงินให้มึงใช้แค่ เจ็ดพันห้าร้อยแต่ทุกคนน่ะสมัครใจที่จะจ่ายเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอมันหักไปแล้วมันเอาไปลงทุนในต่างประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นการลงทุนของกองทุนของมาเลเซียเอาไปลงทุนในต่างประเทศสัดส่วน
อืม
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือนของไทยที่ลงทุนส่วนใหญ่ลงทุนในประเทศไอ้ลงทุนในประเทศไม่เท่าไหร่แม่งไปซื้อตึกซื้ออะไรมั่วซั่วแล้วมันก็โตมาแค่นี้ของมาเลเซียเนี่ยนอกจากจะลงทุนให้มันงอกเงยแล้วเขายังมีการจ่ายเงินปันผลทุกปีสม่ำเสมอและจ่ายเงินปันผลชนะเงินเฟ้อด้วยได้เงินปันผลประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า จ่ายเงินปันผลที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันทำให้สุดท้ายแล้วคนมาเลเซียได้ประโยชน์จากเงินก้อนเนี่ยตอนเกษียณมีเงินออมสะสมมาเป็นล้านๆที่สำคัญคือยืดหยุ่นด้วยเพราะว่าถ้ามึงมีเรื่องฉุกเฉินเช่นตรวจเจอโรคร้ายแรงต้องดาวบ้านต้องไปจ่ายค่าเทอมปโทปเอกเบิกถอนมาได้ไม่ต้องรออายุห้าสิบห้าสามารถดึงเงินก้อนนี้มาใช้ได้หรือขาดสภาพคล่องก็ยังสามารถถอนมาได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบอันนี้คือโมเดลที่หลายประเทศหยิบเอาไปใช้เป็นตัวอย่างหรือแม้กระทั่งของไทยเองกองทุนกบขกองทุนที่ดูแลสวัสดิการของข้าราชการไทยไปดูงานแล้วก็เอาระบบของมาเลเซียเนี่ยมาใช้
อืม
เหมือนแบบมาถอดบทเรียนแล้วก็ทำเป็น role model ทำให้ตอนนี้กบขของไทยกองทุนที่ดูแลสิทธิประโยชน์ของข้าราชการระบบการบริหารลักษณะเป็นองค์การมหาชนคือเป็นกึ่งกึ่งเอกชนนั่นแหละไม่ได้เป็นราชการดูแลทั้งหมดแต่ว่ามันสามารถบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าไอ้เรื่องตลกมันคือตรงนี้คือกองทุนประกันสังคมของไทยบริหารงานโดยราชการแต่กองทุนของราชการบริหารงานโดยองค์การมหาชน
เออ
ซึ่งไม่ใช่ราชการอันนี้มันจึงเป็นแนวคิดว่าทำไมพรรคการเมืองพูดชื่อเลยก็ได้พรรคประชาชนพรรคส้มเขาถึงมีแนวคิดที่จะพยายามผลักดันให้ไอ้ประกันสังคมเนี่ยมันออกจากระบบราชการมาบริหารจัดการกันเองด้วยองค์การมหาชนเพราะว่ามันมีสิ่งที่มันมองไม่เห็นมันเป็นดินแดนสนธยามันเป็นความพยายามที่จะขอเอกสารขอหลักฐานต่างๆก็ขอไม่เคยได้แล้วก็ยังมีความพยายามที่จะกีดกันให้พวกประกันสังคมก้าวหน้าไม่ได้เข้าไปบริหารจัดการต่ออีกในรอบหน้าจากการเลือกตั้งรอบหน้าหลายคนบอกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องการเมืองนะมันมีพรรคการเมืองที่พยายามจะตีกินเรื่องนี้นะเอาประกันสังคมมาหาเสียงเพื่อหวังคะแนนเสียงใช่ถูกต้องถูกต้องเลยไอ้พรรคส้มอ่ะมันหาคะแนนเสียงจากตรงนี้คำถามของกูคือแล้วทำไมพรรคอื่นอ่ะไม่เอาเรื่องนี้มาหาเสียงบ้างในเมื่อมันเป็นผลประโยชน์ของกูการหาเสียงคือการที่เอาผลประโยชน์ประชาชนมาหาเสียงว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเขาจะทำให้เราได้ผลประโยชน์ยังไง
เออ อืม
ทำไมมันถึงมีอยู่พรรคเดียวที่เอาเรื่องนี้มาหาเสียงเพราะอะไรเพราะรู้ว่าเข้าไปแล้วมันจะแบบไปมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่ฝากไว้ถ้ามีพรรคไหนที่เนี่ยในช่วงนี้โค้งสุดท้ายของการหาเสียงเดี๋ยวอีกสักพักเขาจะห้ามหาเสียงละถ้ามีพรรคไหนที่โอ๊ยตื่นละตื่นละเดี๋ยวเราจะไปช่วยพรรคส้มทุบ หาเสียงแข่งมาเลยพร้อมรับฟังและจะพูดให้ด้วยเพราะว่ามันแปลกมากเลยทำไมมันมีพรรคการเมืองอยู่พรรคเดียวที่พูดเรื่องนี้สงสัยมากนี่คือสิ่งที่มันหนีไม่พ้นหรอกมันคือเรื่องการเมืองเพราะการเมืองคือเรื่องผลประโยชน์ของคุณก่อนหน้าที่เราจะมาอัดคลิปนี้
อืม
มันมีคำถามสำคัญที่เราคุยกัน
อืม
แล้วก็ถามว่าทำไมหลายคนออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกับว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นแบบมันไม่ใช่ผลประโยชน์ของเขาทั้งที่ตัวเขาเป็นผู้ประกันตน
ใช่เขาจ่ายอยู่ทุกเดือนอ่ะ
บางคนก็จ่ายอยู่ทุกเดือนแต่กลับแบบออกมาโจมตีคนที่ออกมาเรียกร้องผลประโยชน์ในเรื่องนี้คือมันมีคนหลายคนอ่ะมันมีประกันสังคมก้าวหน้ามันมีคุณอองแองดีเจสวัสดิ์แผ่นอะไรเงี้ยเขาพูดตรงกันว่าไอคนที่ไปเข้าข้างสำนักงานประกันสังคมในเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่เราเล่ามาทั้งหมดทั้งๆที่ตัวเองอ่ะจ่ายเงินสมทบกองทุนอยู่ทุกเดือนมึงไม่ต่างอะไรกับไก่ที่ออกมาสนับสนุน
อืม
เค เอฟ ซี เลย คือมึงจะเอาถูกเอาไปทอดแดกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะมึงยังออกมาสนับสนุนเขาอยู่เลยอ่ะคือทุกคนคุณไม่จำเป็นต้องไปเลือกไอ้พรรคส้มนี้ก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องไปแบบสนับสนุนคุณจะชอบใครไม่ชอบใครในทางการเมืองมันเรื่องของคุณคุณมีอิสระเสรีแต่ประกันสังคมมันคือเงินคุณมันคือผลประโยชน์ของคุณมันคือเงินที่คุณจะได้รับหลังจากการทำงานอันเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากเกษียณมามึงได้เงินเดือนละพันสองพันนี่มึงโอเคเหรอแล้วถ้าสมมติเรายังไม่เรียกร้องให้สิ่งเหล่านี้มันถูกปฏิรูปให้มันแบบถูกที่ถูกทางอ่ะถ้าเรายังไม่จัดการให้กองทุนประกันสังคมมันถูกบริหารอย่างถูกต้องสักทีอีกไม่เกินยี่สิบปีอ่ะกองทุนมันจะล้มเว้ย
อืมอืมอืม ใช่ อืม
แล้วเงินที่มึงส่งมาทั้งชีวิตมันจะหายไปหมดเลยมันมีการประเมินแล้วว่ากองทุนมันไม่น่าจะอยู่ได้เอาง่ายๆเลยเว้ยมึงบริหารแล้วมึงโต สามเปอร์เซ็นต์ ทุกปีไม่ชนะเงินเฟ้อแล้วทุกปีมันมีคนเกษียณเพิ่มเกษียณเพิ่มอ่ะแล้วมึงต้องเอาเงินออกมาจ่ายคนเกษียณอ่ะแป๊บเดียวเงินหมดไม่มีทางรอดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องพูดกันเรื่องนี้โดยที่แบบอ่ะจะไม่ชอบจะไม่เลือกก็เรื่องของคุณอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันเรื่องผลประโยชน์เราจำเป็นต้องพูดจริงๆ
อืม
ก็หวังว่าเสียงของเรามันจะช่วยทำให้ใครหลายๆคนหันมาสนใจผลประโยชน์ของตัวเองได้บ้างก็ฝากไว้เท่านี้ครับ